โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามที่น้องๆเรียกร้องมาเลยนะครับให้พี่แจกโค้ดในส่วนเว็บสุ่มไก่ตันหน่อยนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะแจกโค้ดให้เป็นส่วนลด ไปเอาเผ่า วี สี่ ตึงๆนะครับใครอยากได้เผ่า วี สี่ นะครับแบบราคาถูกแล้วก็ได้โค้ดไปฟรีๆนะครับย้ำว่าเป็นโค้ดฟรีนะครับใส่ได้ จำกัดคนนะครับไม่ใช่ได้ใส่ได้ทุกคนนะใครไวใครได้นะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อาจจะ ได้แล้วก็ไม่ได้นั่นเองนะครับอยู่ที่ว่าใครจะไวหรือช้านั่นเองนะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันเลยดีกว่านะครับว่าโค้ดนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะแต่ก่อนจะไปดูโค้ดกันเนี่ยมาแต่พี่ขอสุ่มผลปีศาจกันก่อนเลยละกันโอเคนะครับก็จากน้องคนหนึ่งนะครับใน YouTube นะครับเขาพิมพ์มาบอกว่านะครับวิ่งรอบคนสุ่มนะครับหนึ่งรอบนะครับโอเคนะครับแล้วก็กระโดดหน้าคนสุ่มหนึ่งทีนะครับจากนั้นใช้ skill ดาบอะไรก็ได้นะครับสอง skill ใส่คนสุ่มนั่นเองนะครับไปเรียบร้อยจากนั้นเขาบอกว่าสุ่มได้เลยเขาบอกว่าได้ผลโมจิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูซิว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับมากดซื้อไปเลยปุ๊บได้ผลแสงมาครับผมนี่ โอ้โหเรียบร้อยดีแล้วใครที่มีสูตรอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับโอ้โหพี่อยู่โลกสามไม่เคยได้ผลดีสักทีเลยว่ะนะครับดูดิมีแต่ได้ผลเกลือกากๆนะครับดูผลแสง เรียบร้อยเดี๋ยวพี่ขอวางไว้ตรงนี้เลยละกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่ก็อยู่เซิร์ฟทั่วไปนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอเช็ค เอ็น พี ซี ขายผลกันก่อนว่า ตอนนี้เนี่ยมีผลอะไรเปิดขายกันบ้างเนาะโอ้โหผลกิโลที่เปิดทุกวันเลยผลกิโลผล sprint นะครับอ่าผล smoke มีผลอะไรอีกนะครับผมผลผีนะครับแล้วก็ผลยางยืดนะครับผลสั่นอุ้ยผลพระเปิดขายนี่ ล้านสองนะครับนี่ โหเอาว่ะผลพระเปิดขายเฉยเลยมาว่ามาว่ามาว่าได้นะได้นะใครที่อยากได้ผลพระนะครับนี่นี่เดี๋ยวพี่โชว์ skill ให้ดู เอาไปลงดันนี่สบายเลยนะครับสำหรับผลพระนะเขาฮิตเอาเอาไปลงดันกันนะครับนี่ไงเออโคตรตึง นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับ คลิปนี้เนาะทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันดีกว่านะสำหรับโค้ดที่เขาแจกฟรีๆเนี่ยนะครับจากเว็บไหนแล้วก็ซื้อไก่ตันเผ่า วี สี่ ยังไงมาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ในส่วนเว็บ Dido Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดมินเขาให้โค้ดมาแจกฟรีๆเลยนะครับแต่ว่าโค้ดนี้เนี่ยมีจำกัดนะครับโค้ดนี้มีจำกัดเนาะใครที่เข้ามาใหม่ก็กด สมัครสมาชิกอะไรเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็เลื่อนมาดูนะครับโอ้โหก็จะมีไก่ตันเยอะแยะมากมายว่าจะเป็นผลพระนะครับไก่ตันหมัดก๊อตนะครับพอลเทลก็มีนะครับผมผลเวนอมดาบคู่นะครับหรือว่าจะเป็นไก่ตันเวนอมนะครับอ่านะครับหรือว่าจะเป็นเผ่า วี สี่ ไม่ว่าจะเป็นเผ่าไซบอกสกายมนุษย์เผ่ามิงโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับมาล่างก็จะเป็นรีวิวเนาะนะครับห้าดาวเต็มเลยนั่นเองนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันดีกว่านะครับทีนี้ วิธีการใส่โค้ดก็กดสมัครสมาชิกเข้ามากดเข้าสู่ระบบ จากนั้นกดที่ชื่อบัญชีของเรานะครับ ตามพี่เลยเนาะกดเข้าไปปั๊บแล้วก็มันจะมีคำว่าแลกคูปองตรงนี้ครับผมเห็นไหมแลกคูปองกดเข้าไปเราจะใส่โค้ดในช่องนี้กดเข้าไปปุ๊บนะครับ ทีนี้มันจะเขียนว่ารหัสคูปองรหัสนี้แหละสำคัญนะครับ ดูให้ดีๆ ใส่ให้ไวๆครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะพิมพ์ให้ดูเลยนะครับว่ามีอะไรตัวไหนกันบ้างนะครับง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยมีตัว B ใหญ่นะครับ มีตัว R เล็กนะครับ double E double E นี่ E ตัวเล็กนะ แล้วก็ S S ตัวใหญ่นะนี่นะครับ พิมพ์ตามพี่ได้เลยตัวใหญ่มีสองตัวนะตัว B ใหญ่แล้วก็ตัว S ใหญ่นะครับ S ข้างหลังเนาะนะครับทีนี้มาแล้วกดแลกคูปองไปเลยว่าเราจะได้กี่เครดิตนะครับมากดแลกคูปองไปเลยครับผมได้จริงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปุ๊บเรียบร้อยอุ้ยได้เรียบร้อยดิห้าเครดิตเรียบร้อยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ผมได้จริงแน่นอนนะครับ ใครที่เติมเข้าแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยแล้วกันสำหรับเครดิตห้าเครดิตฟรีๆนั่นเองนะทีนี้มันเป็นส่วนลดยังไงนะครับ ถ้าเราจะเอาทางด้านของอ่าเผ่ามนุษย์ สมมุติพี่เอาเผ่ามนุษย์ใช่ไหมครับ เราก็เติมเพิ่มมาสองร้อยเก้าสิบห้านะครับได้ส่วนลดไปห้าบาทโคตรดีเลยนะ ได้ส่วนลดไปห้าบาทเนี่ยนะครับ ก็คือซื้อเผ่า วี สี่ ในราคาสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนั่นเองนะมาบวกกับเครดิตที่เราได้มาฟรีๆเนี่ยห้าเครดิตก็จะเป็นสามร้อยนั่นเองนะครับ ก็เลือกได้ไม่ว่าจะเป็นเผ่าสกายเผ่ามิงนะหรือว่าจะซื้อไก่ตันอย่างอื่นก็ได้นะเห็นไหมนี่ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันเลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับเว็บ Dido Shop นั่นเองนะครับเขาแจกโค้ดฟรีๆมีจำนวนจำกัดนะครับรีบมาใส่นะครับผมแล้วก็ใส่ให้เรียบร้อย ไอ ดี หนึ่งได้หนึ่งโค้ดนั่นเองนะครับทีนี้สำหรับใครที่อยากสุ่มไก่ตันเผ่า วี สี่ พี่ก็มีเหมือนกันนะครับสุ่มไก่ตันเผ่า วี สี่ จากเว็บ Red Shop เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสุ่มละนะครับสุ่มในราคาห้าสิบเก้าบาทสำหรับสายเสี่ยงดวงนะครับแต่ว่าไม่มีเกลือนะนะครับสุ่มยังไงก็ไม่มีเกลือนะครับมีโอกาสได้เผ่า วี สี่ เนี่ยแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่ว่าเราไม่เราไม่มีเกลือไงข้อดีก็คือเราไม่มีเกลือแล้วก็สุ่มราคาถูกนะครับไม่มีเกลือแล้วได้อะไรนะครับถ้าเราไม่ได้เผ่า วี สี่ เนี่ยเราจะได้เป็นทางด้านของอ่าเป็นไก่อันสุ่มผลตื่นสุ่มดาบสุ่มหมัดอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้าได้เผ่าบอกเลยว่าโคตรตึงโคตรก๊อตนะครับหรือว่าใครงบน้อยจริงๆนะครับสุ่มไก่ตันหนึ่งบาทก็มีเหมือนกันนะครับนี่นะครับสุ่มไก่ตันหนึ่งบาทมีโอกาสได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในสต็อกเขาเติมสต็อกตลอดเลยนะดูดินะครับตอนนี้มี สามพันสามร้อย นะครับโอ้โหเติมสต็อกตลอดอ่ะแล้วก็ทางของไก่ตันเผ่า วี สี่ เนี่ยในสต็อกมีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ไอ ดี โอ้โหจะเยอะไปไหนมาเนี่ยหรือว่าใครที่ชอบแบบว่าซื้อเลยได้เลยแต่ว่าสุ่มเผ่าข้างในนะครับสามเก้าเก้าแค่นั้นเองนะก็จะมีสุ่มอ่าก็จะมีเผ่ามนุษย์เผ่าเงือกเผ่ามิงเผ่าสกายเปียนะครับอันนี้แบบเป็นเผ่ากูลโอ้โหเผ่ากูลหมดไปแล้วขายโคตรดีนะครับที่สำคัญทำโคตรยากเลยเผ่าเนี่ยนะครับแล้วหายากมากนะครับแต่เว็บนี้เนี่ยพี่เห็นเว็บนี้แหละนะครับเอามาขายบ่อยมากนะครับแล้วก็โมจิตื่นแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้งนะครับเยอะจัดๆนะครับลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับเว็บ Red Shop เนาะก็กดสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วก็ กดเติมเงินตรงนี้นะครับเราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับใครที่อยากอยากสุ่มนะครับผมแล้วก็กดที่อั่งเปานะครับเพราะเว็บนี้เนี่ยเขารับแค่อั่งเปาเท่านั้นนะครับแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็เอาลิงก์ซองอั่งเปามาใส่ตรงนี้กดเติมเงินเครดิตเข้าก็กดมาที่หน้าแรกแล้วก็กดซื้อกดสุ่มได้ตามใจชอบเลยนะครับผมปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการันตีจากสมาชิกเขาได้เลยนะครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมนี่นะครับแล้วก็จำหน่ายไปแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบสาม รายการนะครับประมาณนี้เลยนะครับลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับทีนี้ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูทางด้านของเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอว่าไปฝั่งนู้นก่อนนะครับไม่รู้ว่ากิจเอ่อวาเลนไทน์เนี่ยเขาเอาลูกโป่งออกยังนะครับปุ๊บปุ๊บเอาเข้ามาผิดแต่พี่ออกไปก่อน โอเค นะเรียบร้อยเดี๋ยวพี่เข้าไปใหม่นะครับผมมัน มันน่าจะสับสน ไปโอเคแล้วก็มาดูที่ข้างหน้าครับผมนี่ยังไม่เอาออกนะแต่ว่า พวก เอ็น พี ซี อ่ะ เอ็น พี ซี เอาออกไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมวันวาเลนไทน์นะครับผมตอนนี้ก็คือเหลือแต่ลูกโป่งนะเหลือแต่ลูกโป่งข้างหน้าประตูนะครับตอนนี้ก็คือ เอ็น พี ซี ออกไปแล้วนะครับแต่ว่าตามที่แอดมินเขาแจ้งมานะครับในทวิตเนาะก็คือพวกไอเทมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมสีชมพูเนี่ยที่พี่มีอยู่ในในกระเป๋าพี่เนี่ยเห็นไหมตัวนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยนะครับนี่นะผ้าคลุมสีชมพูตัวนี้เนี่ย นะครับก็คือจะมาทางด้านของอัปเดตใหญ่อัปเดตที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับจะเป็นไอเทมเข้ามาเฉยๆนะครับไอเทมที่แบบว่าเราพลาดไปในส่วนกิจกรรมวันคริสต์มาสบ้างนะครับแล้วก็ กิจกรรมวาเลนไทน์บ้างอะไรประมาณนี้นะครับที่ใครที่ยังไม่ทันนะครับก็สามารถ หาโทเค็นมาแลกใหม่ได้นั่นเองบอกเลยว่าโคตรจะดีนะครับสำหรับกิจกรรมที่จะมาถึงนี้นั่นเองแล้วก็อัปเดตใหญ่นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาแจกโค้ดนะครับโค้ดเดี๋ยวพี่ย้ำอีกรอบนะครับผมว่า นะครับมีตัว B ใหญ่นะครับ R เล็ก double E เล็กครับแล้วก็ S ใหญ่นั่นเองนะครับใส่ได้ ไม่ทุกคนนะครับใส่ได้บางคนนะครับใครไวก็คือคนนั้นได้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ